ศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือก เมื่อคืนวานมีลงทำการ 8 คู่ด้วยกัน โดยมีทีมใหญ่ อย่างฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และเบลเยียมลงทำการแข่งขัน สรุปผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือก เมื่อคืน 24 มีนาคม 2023 กลุ่ม B ฝรั่งเศสชนะเนเธอร์แลนด์ 4-0 กริสมันนาทีที่ 2 อูปาเมกาโนนาทีที่ 8 เอ็มบัปเป้นาทีที่ 21 และนาทีที่ 88 เกมที่สตาดเดอฟรองเป็นเจ้าบ้านที่ฟอร์มดุตั้งแต่ต้นเกม และมายิงออกนำก่อนถึง3ประตูรวด จากอองตวนกริสมันนาทีที่ 2 ไดโยอุปาเมกาโนนาทีที่ 8 และคิเลียนเอ็มบัปเป้นาทีที่ 21 หลังจากนั้นทีมเยือนพยายามโหมบุกอย่างหนักเพื่อหวังเอาประตูคืนแต่ก็ทำได้แค่เกือบเท่านั้น กระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงท้ายเกมเอ็มบัปเป้มายิงลูกที่ 4 ให้เจ้าบ้านนำขาดนาที 88 ช่วงทดเจ็บผู้มาเยือนมาได้จุดโทษแต่เมมฟิส เดปายสังหารพลาดทำให้จบเกม ทีมตราไก่เปิดบ้านถล่มอัศวินสีส้มเละ 4-0 ยิบรอลตาแพ้กรีซ 0-3 มาซูรัสนาทีที่ 11 ซิโอปิสนาทีที่ 45 บากาเซตัสนาทีที่ 58 ตารางคะแนนกลุ่ม B อันดับ 1 ฝรั่งเศส 3 คะแนนมี 4 ประตู อันดับ 2 กรีซ 3 คะแนนมี 3 ประตู อันดับ 3 ไอร์แลนด์ 0 คะแนน 0 ประตู อันดับ 4 ยิบรอลต้า 0 คะแนนลบ 3 ประตู อันดับ 5 เนเธอร์แลนด์ 0 คะแนนลบ 10 ประตู กลุ่ม E สาธารณรัฐเช็กชนะโปแลนด์ 3-1 เครซีนาทีที่ 1 ควานคารานาทีที่ 3 คูสตานาทีที่ 65 ซีมานสกี้นาทีที่ 87 มอลโดวาเสมอหมู่เกาะแฟโร 1-1 นิโคเลสคูนาทีที่ 87 มิเคลเซนนาทีที่ 27 ตารางคะแนนกลุ่ม E อันดับ 1 สาธารณรัฐเช็ก 3 คะแนนมี 2 ประตู อันดับ 2 หมู่เกาะแฟโร 1 คะแนน 0 ประตู อันดับ 3 มอลโดวา 1 คะแนน 0 ประตู อันดับ 4 อัลเบเนีย 0 คะแนน 0 ประตู อันดับ 5 โปแลนด์ 0 คะแนนลบ 2 ประตู กลุ่ม F ออสเตรียชนะอาเซอร์ไบจาน 4-1 ซาบิเซอร์นาทีที่ 28 และ 50 เกรกอาริตนาทีที่ 29 บอมการ์เนอร์นาทีที่ 69 มักมูดอฟนาทีที่ 64 สวีเดนแพ้เบลเยียม 0-3 ลูกากูนาทีที่ 35 นาทีที่ 49 และนาทีที่ 82 ที่เฟรนอารีนาทีมเยือนแม้จะไม่ได้ทำได้ดีกว่ามากมาย แต่ข้อแตกต่างที่ชัดเจนคือความเฉียบขาดหลังโรเมลูลูกากูยิงให้ทีมออกนำก่อนในนาทีที่ 35 ก่อนที่ต้นครึ่งหลังเจ้าตัวจะมาบวกประตูที่ 2 ในนาที 49 และในช่วงท้ายเกมมากดแฮตทริกได้สำเร็จในนาทีที่ 82 ช่วยให้เบลเยียมบุกคว้าชัยกลับไปได้อย่างงดงามในเกมเปิดสนาม ตารางคะแนนกลุ่ม F อันดับ 1 ออสเตรีย 3 คะแนนมี 3 ประตู อันดับ 2 เบลเยียม 3 คะแนนมี 3 ประตู อันดับ 3 เอสโตเนีย 0 คะแนน 0 ประตู อันดับ 4 อาเซอร์ไบจาน 0 คะแนนลบ 3 ประตู อันดับ 5 สวีเดน 0 คะแนนลบ 3 ประตู กลุ่ม G บัลแกเรียแพ้มอนเตเนโกร 0-1 คริสโตวิชนาทีที่ 70 เซอร์เบียชนะลิทัวเนีย 2-0 ทาดิชนาทีที่ 16 และวลาโฮวิชนาทีที่ 53 ตารางคะแนนกลุ่ม G อันดับ 1 เซอร์เบีย 3 คะแนนมี 2 ประตู อันดับ 2 มอนเตเนโกร 3 คะแนนมี 1 ประตู อันดับ 3 ฮังการี 0 คะแนน 0 ประตู อันดับ 4 บัลแกเรีย 0 คะแนนลบ 1 ประตู อันดับ 5 ลิทัวเนีย 0 คะแนนลบ 2 ประตู